ก็สวัสดีกันทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องใบบัวโกน4226K วันนี้เราจะมาสอนนี่เลยนะครับ นี่ให้เรามีรูปประเทศไทยนะ ปกตินะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่านะครับ อย่างแรกให้เรา ไปเข้าในว่า Google นะครับ จากนั้นให้เรารอสักครู่หนึ่งนะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็มานะครับ ตอนนี้เราแป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่ง โอ้ย แล้วตอนนี้ นะครับท่านผู้ชม รอนานสักนิดนึงถ้าเน็ตนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าวันนี้อ่ะ แป๊บหนึ่ง เน็ตนานไปท่านผู้ชม ปิดไปสักครู่หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมาแล้วครับนี่มาแล้วนะครับ มา หน้าแรกจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะครับพอเราไปในที่ ตรงอะไรว่า ขยายตรงนี้ เรียกว่าการตั้งค่านะครับ กดเข้าไปเลย นี่เห็นไหมมาจากการตั้งค่านะครับแล้วส่วนเราอ่ะจะให้เรากดตรงเรียกว่า อะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อนหมุนติ้วติ้วช้ามาก นี่นะครับนี่เรากดว่า ช่องนะครับ นะ แล้วเราจะไม่เขาจะเรียกว่า อะไรวะ นี่เลย ประเทศไทยที่พระ เนี่ยครับแล้วเรากดไปเลย เฮ้ยแหลกนี่เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้เลยสมมุติว่าเราเป็นภาษาจีนหรือภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเราก็กดไปเลยหรือไม่ใช่ดิเหมือนสมมุตินะถ้าน้องๆอยู่ประเทศไหนก็ กดตรงนี้นะแต่พี่อยู่ประเทศไทยกดตรงนี้ จากนั้นถ้ากดตรงแล้วก็เรียกว่ากดบันทึกนะครับแต่พี่อ่ะไม่ต้องแล้วเพราะว่าพี่อ่ะแค่อันนี้ก็พอแล้ว จากนั้นให้เราปิดเวลาเราบันทึกแล้วใช่ไหมครับมันจะติดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมมันจะติดอย่างนี้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ